สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ดุอาศรัทธาชน โดยอาจารย์ยะฟัรรื่นพิทักษ์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الكريم نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีมานมีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับวันนี้ผมจะนำเสนอหะดีษที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการละหมาดนะครับก็ถือว่าจะได้เป็นการ ตอกย้ำนะครับและเป็นการเขาเรียกว่า สร้างความมั่นคงนะครับมั่นใจในการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์หรือเราอาจจะละหลวมในส่วนหนึ่งส่วนใดเพื่อที่จะเติมเต็มให้เรานั้นได้รับผลบุญที่เพิ่มขึ้นอินชาอัลลอฮ์วันนี้นะครับเรื่องราวของเรานะครับหะดีษที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ละหมาดนะครับรายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านอบีฮุรอยเราะห์เป็นที่รู้จักอยู่แล้วนะครับท่านชื่ออุสมาท่านชื่ออับดุลเราะห์มานอิบนุซักรุดดาวซีนะครับท่านเป็นชาวดาวเผ่าดาวส์นะครับมาจากประเทศในปัจจุบันนี้นะครับก็มาจากยามันหรือเยเมนนะครับเพราะฉะนั้นท่านอบีฮุรอยเราะห์นั้นรับอิสลามในปีที่7นะครับ ในช่วงเวลาของสงครามคอยบัรอยู่กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประมาณ4ปีด้วยกันแต่การอยู่ของอบีฮุรอยเราะห์ไม่เหมือนกับอยู่แบบคนอื่นนะครับ4ปีของท่านอบีฮุรอยเราะห์คือเหมือนเป็นเงาตามตัวท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรายงานหะดีษจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประมาณ 5,000 กว่าหะดีษด้วยกัน ก็แสดงว่าชีวิตของท่านนี่นะครับไม่ได้ละวางจากท่านนบีเลยแม้แต่ วันเดียวหรือแม้แต่ช่วงเวลาเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอยู่กับท่านนบีตลอดเวลานะครับจะไม่อยู่กับนบีก็คือตอนที่ท่านนบีนั้นเข้าบ้านของท่านนะครับไปอยู่กับภรรยาของท่านอบีฮุรอยเราะห์ก็จะอยู่ในที่ของท่านหลังจากท่านนบีออกมาจากบ้านนี่ก็จะอยู่กับนบีตลอดเวลารายงานหะดีษจากท่านนบีในช่วงเวลา4ปีของท่านเนี่ยนะครับ ประมาณ 5,000 กว่าหะดีษด้วยกันท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุถือเป็นซอฮาบะห์ที่มีเกียรติและเป็นซอฮาบะห์ที่ เรียกว่า ได้รับคำชื่นชอบนะครับและก็ได้รับคำชื่นชมมากมายนะครับท่านอบีฮุรอยเราะห์นะครับท่านเสียชีวิตนะครับในปีที่58จากการฮิจเราะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอายุของท่านเนี่ยนะครับก็ประมาณ78ปีนะครับซามานินวะซะบะอูนะซะนะท่านอบีฮุรอยเราะห์เสียชีวิตในขณะที่อายุขัยของท่านประมาณ78ปีด้วยกันรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับท่านอบีฮุรอยเราะห์นั้นได้รายงานหะดีษบทนี้นะครับซึ่งเป็นหะดีษที่ท่านอิหม่ามชาฟีอีนั้นได้ เรียกหะดีษบทนี้ว่าหะดีษของชายคนหนึ่งที่ เขาเรียกว่าไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ละหมาดไม่ปราณีตหรือละหมาดไม่เรียบร้อยนะครับก็เป็นซอฮาบะห์บุคคลซอฮาบะห์ท่านหนึ่งของท่านนบีต้อง ขอดุอาให้กับซอฮาบะห์ท่านนี้ที่สั่งสอนพวกเราด้วยนะครับไม่ได้หมายความว่าเราจะไปตำหนิเขาว่านี่ละหมาดไม่เรียบร้อยละหมาดไม่ถี่ถ้วนละหมาดจนกระทั่งนบีตำหนิอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูในบทเรียนของเรานะครับอบีฮุรอยเราะห์ได้รายงานบอกว่าอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดะคลัลมัสยิดะ ฟะดะคอละรอจุลุนฟะศ็อลลาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เข้ามาที่มัสยิดของท่านก็คือมัสยิดที่เมืองมะดีนะห์นี่นะครับอันมัสยิดะก็คือมัสยิดของท่านนบีนะครับฟะดะคอละรอจุลุนฟะศ็อลลาชายคนหนึ่งก็เดินเข้ามานะครับแล้วเขาก็ละหมาดคำว่าละหมาดในที่นี้ก็คงนักวิชาการได้อธิบายบอกว่าหมายถึงการละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดไม่ใช่การละหมาดฟัรดูแต่ประการใดนะครับเพราะว่าในหะดีษบทนี้จะมีการย้ำคำสอนนะครับหลายๆเรื่องเพราะถ้าหากเป็นฟัรดูแน่นอนนะครับมันหมายถึงการที่ฟัรดูดังกล่าวนั้นใช้ได้แล้วก็ใช้ไม่ได้แต่เรื่องราวของการละหมาดซุนนะห์แน่นอนนะครับก็เช่นเดียวกันแต่ว่าความหนักแน่นหรือว่าน้ำหนักของคำว่าฟัรดูกับซุนนะห์นี่นะครับ ฟัรดูกับสุนัตเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันในแง่มุมของวิชาฟิกหรือวิชาอื่นๆก็ตามนะครับแน่นอนฟัรดูคือสิ่งที่ จำเป็นจะต้องทำถือเป็นฟัรดูเหนือพวกเราถ้าหากเราไม่ทำจะต้องเกิดโทษมีบาปติดตัวแต่คำว่าสุนัตในมุมมองหนึ่งของนักวิชาฟิกเขามองว่าหมายถึงการปฏิบัติแล้วได้รับผลบุญแต่ถ้าหากเราไม่ปฏิบัติก็ไม่ได้เกิดโทษใดๆกับพวกเราอันนั้นเขาก็มองในมุมมองความแตกต่างกันระหว่างคำสองคำนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเดี๋ยวมันจะเชื่อมโยงมาสู่เรื่องของเราด้วยนะครับ ชายคนนั้นก็ละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดครับ2 รอกะอัตด้วยกันนะครับซุมมาจาอะหลังจากนั้นเขาก็มานะครับหาท่านนบีฟะซัลลัมอะลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็สลามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะรัดดันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัสสลามท่านนบีก็ตอบรับสลามของเขาว่าอะลัยกุมุสสลามฟะกอละท่านนบีก็กล่าวว่าอิรญิฟะซัลลิฟะอินนะกะลัมตุซัลลินบีก็กล่าวกับชายคนนั้นนะครับที่มาหลังจากที่ท่านนบีรับสลามแล้วบอกว่า กลับไปใหม่ท่านกลับไปอีกรอบหนึ่งฟะซัลลิแล้วละหมาดใหม่ฟะอินนะกะลัมตุซัลลิเพราะเมื่อสักครู่ที่ท่านละหมาดนั้นไม่นับว่าเป็นการละหมาด นะครับท่านนบีบอกอย่างนี้นะครับฟะซัลลาชายคนนั้นก็เมื่อนบีบอกแบบนี้เขาก็กลับไปครับไปละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดใหม่ ฟะซัลลาชายคนนั้นก็เริ่มละหมาดใหม่นะครับ ซุมมาจาอะต่อจากนั้นเขากลับมาละหมาดเสร็จฟะซัลละมะอะลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลับมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกอละเขาท่านนบีก็กล่าวว่าอิรญะฟะซัลลิฟะอินนะกะลัมตุซัลลิกลับไปใหม่จงกลับไปอีกรอบหนึ่งแล้วละหมาดใหม่เพราะเมื่อสักครู่ท่านไม่ได้ละหมาดนะครับฟะอินนะกะลัมตุซัลลินะครับในหะดีษบทนี้ในรายงานของอบีฮุรอยเราะห์บอกว่าซาลาซันก็คือ3ครั้งด้วยการทำแบบนี้นะครับก็คือกลับไปนบีบอกว่ารับสลามเสร็จนบีก็อะไรให้ชายคนนั้นกลับไปฟะกอละชายคนนั้นก็บอกกับท่านนบีบอกว่าวัลลซีบะอาซะบิลฮักกีฟะมาอุฮซินุฆอยเราะฮูฟะอัลลิมนีเขาก็บอกกับท่านนบีว่าฉันขอสาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าท่านนั้นได้ถูกแต่งตั้งมาได้รับการแต่งตั้งมาด้วยสัจธรรมความจริงฟามาอุฮซินุฆอยเราะฮูฉันไม่สามารถที่จะทำได้ดีกว่านี้อีกแล้วฟะอัลลิมนีขอให้ท่านนั้นได้ทรงโปรด สั่งสอนฉันหน่อยก็ล่ะนะครับท่านนบีก็เริ่มสอนเขาบอกกับเขาบอกว่าอะไรครับ อีดากุมตะอิลัสศอลาติคราใดก็แล้วแต่ที่ท่านนั้นต้องการที่จะละหมาดฟะกับบิรให้ท่านยกมือตักบีรอตุนอิหรอมคำว่าตักบีรฟะกับบิรก็คือกล่าวตักบีรก็คือยกมือตักบีรอตุนอิหรอมคำว่าการกล่าวตักบีรแน่นอนนะครับนักวิชาการบอกว่าคือรุกล ของการละหมาดคำว่าอัลลอฮุอักบัรส่วนการยกมือถือเป็นซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นการกล่าวคำว่ากับบิรก็คือกล่าวว่าอัลลอฮุอักบัรเข้าสู่การละหมาดก็คือตักบีรอตุนอิหรอมซุมมักเราะมาตะยัสซะรมะอะกะมินันกุรอานต่อจากนั้นท่านก็อ่าน สิ่งที่สะดวกง่ายดายกับท่านในเรื่องจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนักวิชาการอธิบายตรงนี้บอกว่าหมายถึงหลังจากที่เขาอ่านฟาติฮะห์แล้วนั่นก็คือการอ่านซูเราะห์นั่นเองนะครับก็คือหลังจากที่แน่นอน การอ่านฟาติฮะห์นั้นถือเป็นรุกลของการละหมาดดังเช่นที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าลาศอลาตะลิมันลัมตักเราะบิฟาติฮะตินกิตาบไม่นับว่าเป็นการละหมาดสำหรับบุคคลที่ไม่อ่านฟาติฮะห์ไม่นับเป็นการละหมาดถือนักวิชาการบอกว่าคำว่าลาศอลาตะตรงนี้ลาตะซิฮะถือว่าการละหมาดนั้นใช้ไม่ได้ นะครับสำหรับคนที่ไม่อ่านฟาติฮะห์แน่นอนนะครับก็จะมีทัศนะนักวิชาการทั้งเขาเรียกว่ามีทัศนะที่แข็งแรงมีทัศนะที่เรียกว่า เขาเรียกว่ามีหลักฐานทุกฝ่ายนี่นะครับก็พูดคุยกันในประเด็นเรื่องราวของการอ่านฟาติฮะห์ในละหมาดสำหรับมะมุมเป็นอย่างไรสำหรับอิหม่ามเป็นอย่างไรแต่ผมคงจะไม่ลงลึกในประเด็นเหล่านี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามสำหรับการที่เราละหมาดคนเดียวเนี่ยนะครับก็คือจำเป็นจะต้องอ่านฟาติฮะห์หรือการอ่านเบานี่นะครับเราก็จำเป็นจะต้องอ่านฟาติฮะห์นะครับ เรียกว่าพยายามสุดความสามารถหลังจากที่เราเนี่ยเข้ามาสู่การละหมาดแล้วแต่หากว่าอิหม่ามเขาได้ละหมาดมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับไม่ ก็ไม่ควรนะครับที่เราตักบีรอตุนอิหรอมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราจะอ่านวัจญะตูอัลลอฮุอักบัรกะบีรอ คือจนกระทั่งอ่านแล้วปรากฏว่าเราอ่านฟาติฮะห์ไม่ทันอันนั้นก็จะเป็นข้อสงสัยว่าการละหมาดของเราจะใช้ได้ใช้ไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็จะไปอยู่ในวังวนแห่งเขาเรียกว่าการขัดแย้งของผู้รู้นักวิชาการที่เขามีข้อถกเถียงกันถ้าหากว่าท่านเข้าสู่การละหมาดแล้วนะครับและท่านคิดว่าอิหม่ามเนี่ยมาได้สักพักหนึ่งแล้วในการละหมาดท่านเป็นมะมุมเนี่ยนะครับท่านอ่านฟาติฮะห์เลยกล่าวอัลลอฮุอักบัรจะยกมือมายกมือก็ตามนะครับส่วนมากบ้านเราก็ยกมือนะครับอัลลอฮุอักบัรแล้วตักบีรอตุนอิหรอมแล้วกล่าวอันอัลฮัมดุลิลลาห์เลยเราอาจจะอ่านซูเราะห์ไม่ทันอันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาความเขาเรียกว่าเป็นสุนัตการอ่านซูเราะห์ก็เป็นสุนัตของการละหมาดนะครับการอ่าน เขาเรียกว่าการอ่าน ดูอาอิฟติตะห์ก็เป็นสุนัตของการละหมาดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวนี้แต่วาญิบหรือรุกลของการละหมาดก็คือการอ่านฟาติฮะห์เพราะฉะนั้นท่านจะอ่านได้ครึ่งต้นท่านจะอ่านได้ต้น3อายะห์5อายะห์อะไรก็แล้วแต่ก็ถือได้ว่าท่านได้กระทำแล้วส่วนหะดีษอื่นที่จะรองรับในการอ่านฟาติฮะห์ของเราสำหรับคนที่อ่านไม่จบหรือคนไม่ได้อ่านก็แล้วแต่หรือคนมาทันในขณะรุกัวท่านนบียืนยันว่าเขาทันละหมาดเพราะมีหะดีษบางบทของท่านนบีที่พูดถึงว่าใครที่ทันรุกัวเท่ากับเขานั้นทันละหมาดนะครับก็แสดงว่าคนทันรุกัวแน่นอนเขาไม่ได้อ่านฟาติฮะห์เขาทันตักบีรอตุนอิหรอมอย่างเดียวนะครับก็คือกล่าวตักอัลลอฮุอักบัรตักบีรอตุนอิหรอมได้แล้วหลังจากนั้นเขาก็ทันรุกัวเท่ากับเขานั้นได้1รอกะอัตนะครับเพราะฉะนั้น หะดีษบทนี้ก็เป็นการบ่งบอกว่าสำหรับคนที่เป็นมะมุมทั้งหลายนี่นะครับเขาเนี่ยนะครับการอ่านของเขานะครับแม้ว่าเขาจะไม่ได้อ่านแต่แน่นอนอิหม่ามนั้นได้อ่านทดแทนให้กับเขาแล้วนบีก็ยืนยันในความถูกต้องตรงนี้ว่า รับรองว่านี่เป็นการได้รอกะอัตของเขาด้วยท่านนบีก็บอกต่อไปนะครับบอกกับชายคนนั้นนะครับที่เขาละหมาดไม่เรียบร้อยนี่นะครับได้บอกว่าอะไรครับ ซุมมักเราะซุมมัรกะฮัตตาตัตมาอินนรอกิอาต่อจากนั้นท่านก็เข้าสู่การรุกัว ก็คือ กล่าวอัลลอฮุอักบัรแล้วลงไปรุกัวนี่นะครับฮัตตาตัตมาอินนรอกิอาจนกระทั่งอยู่ในสภาพรุกัวที่นิ่งคำว่ารุกัวที่นิ่งเนี่ยนักวิชาการก็พูดคุยกันอย่างชัดเจนนะครับว่า รุกลของการรุกัวมีอะไรบ้างนะครับรุกลของการรุกัวคือท่านเนี่ยนะครับหลังจากผ่านกระบวนการอัลลอฮุอักบัรเข้าสู่การรุกัวมือทั้งสองของท่านจับอยู่ที่เข่า หลังของท่านเนี่ยตรงโดยที่มีรายงานจากท่านนบีว่าถ้าหากเอาน้ำไปหยดบนหลังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหยดน้ำดังกล่าวนั้นมันจะไม่วิ่งไปไหนแสดงว่าท่านนบีในขณะที่ท่านรุกัวเนี่ยหลังของท่านตรงนะครับและท่านก็อ่านซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมนั่นคือคำว่ารอกิฮัตตาตัตมาอินนะรอกิอาในสภาพที่รุกัวที่นิ่ง ถ้าหากว่าบางครั้งนะครับมีบางคนแล้วก็อาจจะเป็นคนจำนวนหนึ่งทีเดียวนะครับเวลารุกัวไปนะครับเขาไม่จับเข่าทั้งสองนะครับจับที่หน้าแข้งอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ถูกต้องตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ถ้าทำให้ท่านบกพร่องในรุกลตรงนี้ด้วยเพราะการรุกัวถือเป็นรุกลของการละหมาดถ้าหากว่าเขาไม่สามารถเขาไม่นำมาไม่ได้ในสภาพที่เขามีความสามารถจะรุกัวก็ทำให้การละหมาดของเขาไม่ถูกต้องและไม่ทำให้ละหมาดของเขาไม่ซอฮ์ไปด้วยคือเจตนาที่จะทิ้งการรุกัวเจตนาที่จะทิ้งการสุญูดเจตนาที่จะทิ้งการอ่านฟาติฮะห์ทั้งที่เขาสามารถอ่านได้เนี่ยนะครับก็ทำให้ละหมาดของเขานั้นบุตลานก็คือไม่ถูกต้องเป็นโมฆะกรรมไปเลยเพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวนี้จำเป็นจะต้องละเอียดอ่อนนิดนึงนะครับกับเรื่องของรุกลของการละหมาดท่านนบีก็บอกต่อไป ซุมมัรฟะฮัตตาตะตะดีลากออิมาหลังจากนั้นท่านก็ขึ้นมาจากรุกัวและอยู่ในสภาพที่นิ่งซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดะ นิ่งสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็กล่าวดูอาบทอื่นๆนะครับแต่ว่าต้องอยู่ในสภาพที่ท่านเนี่ยนิ่งแล้วก็หลังตรงประมาณว่านักวิชาการได้พูดว่าทุกฟะกอรอตก็คือข้อทุกข้อเนี่ยนะครับมันได้กลับสู่สภาพเดิม ก็คือประมาณนี้นะครับจากที่มันงออยู่ในท่าของรุกัวมันกลับอยู่ในสภาพที่ตรงนะครับต่อจากนั้นล่ะครับฮัตตาตะตะดิละกออิมาซุมมัสยุดฮัตตาตัตมาอินนะซาจิดาต่อจากนั้นเขาก็เข้าสู่การสุญูดนะครับต่อจากนั้นจงสุญูดนะครับก็เข้าอยู่ในการสุญูดฮัตตาตัตมาอินนะซาจิดาจนกระทั่งเขาอยู่ในสภาพที่สุญูดแบบสงบนิ่งคำว่าสุญูดแบบสงบนิ่งมีหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับมาสำทับรายงานว่าการสุญูดที่ถูกต้องเป็นอย่างไรท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าฉันได้ถูกใช้ในขณะที่ฉันสุญูดนั้นกับอวัยวะทั้ง7ท่านนบีก็บอก1ก็คือหน้าผาก2จมูก3และก็4มือทั้งสองนะครับแล้วก็ มือทั้งสองเข่าทั้งสองแล้วก็ปลายเท้าทั้งสองนะครับไม่ได้หมายความว่าปลายเท้าหมายถึงปลายเท้าด้านในเนี่ยนะครับมีการยันไปที่พื้นเนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าแตะปลายเท้านะครับก็คือใช้ปลายเท้าด้านในนี่นะครับยันเข้าไปยันดังเช่นที่พวกเราทำเนี่ยนะครับส่วนจะชิดจะห่างจะอะไรนั้นก็ถือว่ากระทำได้ทั้งคู่นะครับไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบ จำเป็นเคร่งครัด ไม่ได้อะไรประมาณนี้แต่อวัยวะทั้ง7นี่นะครับจำเป็นจะต้องโดนพื้นถ้าหากว่าเขามีความสามารถแต่ถ้าหากว่าเขาไม่มีความสามารถส่วนหนึ่งส่วนใดบกพร่องไปอันเนื่องมาจากอาการเจ็บป่วยอันเนื่องมาจากความไม่สามารถอันเนื่องมาจากอาการ เขาเรียกว่าอาจจะอัลลอฮ์ทดสอบให้มือหายไปมือนึงอะไรประมาณนั้นอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ประการใดในเรื่องของการปฏิบัติละหมาดก็ถือว่าการสูตรของเขาถูกต้องเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับซุมมัรฟะฮัตตาตัตมะอินนะจาลิซาต่อจากนั้นก็ขึ้นมาจากสุญูดครับมานั่งด้วยความสงบนิ่งซุบฮานะ ร็อบบิฆฟิรลีร็อบบิฆฟิรลีกล่าวจนกระทั่งนั่งแล้วก็กล่าวตัสบีฮ์กล่าวร็อบบิฆฟิรลีร็อบบิฆฟิรลีต่อจากนั้นล่ะครับ ซุมมัสญุดฮัตตาตัตมะอินนะซาจิดาต่อจากนั้นเขาก็ลงไปสุญูดอีกครั้งหนึ่งและก็อยู่ในสภาพที่สงบนิ่งคือพูดง่ายๆว่าอยู่ในสภาพสุญูดที่สงบนิ่งแล้วก็กล่าวซุบฮานะร็อบบิยันอะลาซุบฮานะร็อบบิยันอะลาซุบฮานะร็อบบิยันอะลาเราปฏิบัติเป็นจังหวะแบบนี้ครับพี่น้องที่ท่านนบีนั้นได้สั่งได้สอนนะครับซุมมัฟอันซาลิกะฟีซอลาติกะกุลลิฮาต่อจากนั้นนะครับท่านนบีก็บอกว่าท่านก็ทำจงทำแบบนี้ในละหมาดของท่านด้วยวิธีการแบบนี้ก็คือพูดง่ายๆว่ารอกะฮ์ที่2ก็ทำแบบนี้รอกะฮ์ที่3ก็ทำแบบนี้รอกะฮ์ที่4ก็ทำแบบนี้สำหรับละหมาดที่มี4รอกะฮ์หะดีษบทนี้นี่สอนอะไรมากมายนะครับประการแรก หะดีษบทนี้เป็นการบ่งบอกถึงชายคนหนึ่งที่เป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีซึ่งไม่ได้ระบุชื่อว่าเขาเป็นใครนะครับแล้วก็เป็นคนที่ละหมาดไม่เรียบร้อยไม่ประณีตท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตักเตือนเขาและเขาก็ทำด้วยความไม่เจตนาและไม่ตั้งใจแต่ประการใดมีคนจำนวนหนึ่งนะครับที่ ได้ไปต่อว่าหรือกล่าวขานเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับแม้ว่าซอฮาบะห์หลายท่านอาจจะมีการปฏิบัติที่เราอาจจะรู้สึกว่าไม่สบายไม่ชอบใจหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราต้องได้รับต้องรู้ว่าซอฮาบะห์ท่านนี้นี่นะครับถ้าหากว่าเขาเป็นคนที่รู้สึกว่าเขาไม่อยากจะรู้ความจริงเขาละหมาดเสร็จนบีบอกไม่ถูกเขาเดินกลับบ้านเลยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับก็ไม่มีการเรียนการสอนเกิดขึ้นไม่มีบทเรียนให้กับเราซอฮาบะห์ท่านนี้อยู่ถึง3ครั้งแสดงว่าการกระทำของเขานั้นเป็นการกระทำที่ไม่ตั้งใจและไม่เจตนาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคำถามต่อไปว่าทำไมท่านนบีไม่แก้ไขตั้งแต่ครั้งแรกแล้วไม่บอกเขาตั้งแต่ครั้งแรกปล่อยให้เขาไปละหมาดทำไม2ครั้งหรือ3ครั้งอันเนื่องมาจากว่าการละหมาดดังกล่าวนั้นเป็นการละหมาดเขาเรียกว่าละหมาดตะตะวะหรือละหมาดสุนัตตะฮิยะตุลมัสยิดซึ่งไม่ใช่การละหมาดฟัรดูท่านนบีต้องการอะไรท่านนบีต้องการให้เขานั้นปฏิบัติจนกระทั่งในสิ่งที่เขาผิดนี่นะครับให้เขาได้จดจำและบทเรียนดังกล่าวก็ส่งต่อถึงพวกเราด้วยถ้าหากเป็นการปฏิบัติเพียงครั้งเดียวแล้วนบีสั่งสอนเลยก็อาจจะไม่มีรูปแบบที่น่าจดจำเหมือนกับชายคนนี้ที่ปฏิบัติผิดถึง3ครั้งและท่านนบีก็อะไรครับก็บอกให้อธิบายเขาฟังว่าที่ถูกต้องนั้นเป็นอย่างไรความรู้สึกของคนที่ปฏิบัติผิดอย่างย้ำคิดย้ำทำแบบบ่อยๆเนี่ยจนกระทั่งบางครั้งกลายเป็นการปฏิบัติของตัวเองเนี่ยมันจะต้องผ่านการแก้ไขหรือขบวนการที่ต้องจดจำหรือว่าเขาเรียกว่าจะต้องผ่านการสั่งสอนที่มีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปดังเช่นบางครั้งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาพูดเรื่องสำคัญสำคัญท่านนบีจะพูดถึง3ครั้งด้วยกัน นะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวนี้ก็เป็นการท่านนบีนั้นเป็นการสั่งสอนนักวิชาการได้บอกว่านี่คืออัรกานุสศอลานี่ในหะดีษบทนี้เป็นการบ่งบอกถึงรุกลต่างๆของการละหมาดที่เราผู้ศรัทธาที่ละหมาดจะต้องนำมาในขณะที่เขานั้นละหมาดและเป็นการบ่งบอกว่าอัตตมะนีนะหรือความสงบนิ่งความมีความสงบนิ่งในขณะที่ละหมาดนั้นถือเป็นรุกลของการละหมาดใครจะบอกว่าการตอมะนีนะไม่ใช่รุกลของการละหมาดหะดีษบทนี้จะแย้งเขาทันทีเพราะท่านนบีบอกว่าฮัตตาตัตมาอินนะจาลิซาฮัตตาตัตมาอินนะซาจิดาฮัตตาตัตมาอินนะรอกิอาจนกว่าเขาจะอยู่ในสภาพที่สงบนิ่งในการรุกัวจนกว่าเขาจะยืนสงบนิ่งในการอิอติดานจนกว่าเขาจะสงบนิ่งในการสุญูดจนกว่าเขาจะสงบนิ่งในการขึ้นมาจากสุญูดนี่คือขูชัวนี่คือต่อมะนีนะในอวัยวะทั้งหมดของร่างกายในการละหมาดเพราะฉะนั้นหะดีษบทนี้สร้างคุณค่าอะไรมากมายมหาศาลและเราต้องหมั่นเพียรในการขอดุอาให้กับซอฮาบะห์ท่านนี้ที่ท่านไม่ย่อท้อในการที่จะเรียนรู้เรื่องราวของศาสนาแม้ว่าตัวเองจะผิดโดยไม่ตั้งใจถึง3ครั้งแล้วก็กลับมาหาท่านนบีแล้วบอกว่าท่านนบีนั้นสอนฉันหน่อยจนกระทั่งในท้ายหะดีษในบางริวายะห์บอกว่าฉันไม่เคยเห็นครูคนไหนที่เป็นครูที่ดีที่สุดนอกจากมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือวิธีการอันแยบยลของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการสั่งสอนซอฮาบะห์ในเรื่องที่สำคัญโดยเฉพาะเรื่องของการละหมาดและในการปฏิบัติที่ปฏิบัติโดยไม่ตั้งใจเป็นการปฏิบัติที่เขาปฏิบัติแบบเคยชินก็ต้องใช้วิธีการที่มากกว่าปกติและโดยเฉพาะเรื่องละหมาดก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในการดำรงชีวิตของผู้ศรัทธาทุกๆคนนะครับหะดีษบทนี้หวังว่าจะสร้างคุณค่าอันมหาศาลให้กับท่านนะครับในการเรียนรู้เรื่องราวของหะดีษต่อๆไปอินชาอัลลอฮ์กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปนะครับอะกูลุกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ยะฟัร รื่นพิทักษ์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม